สวัสดีจ้ามาเดินกันต่อเดินกันต่อหาไม้ มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ขอโทษนะครับขอถ่ายหน่อยนะครับ มาไม่ผิดหวังเลยไม้เยอะจริงอันนี้ดงช้างเลย โทษนะครับ วันนี้คนเยอะนะพ่อค้าก็เยอะ
แล้วดีใจสามร้อย
เจ้าปอแก้วสวยจัง ขอขอโทษนะขอดูหน่อยนะ หาถ่ายช้าง เออได้บอนสีแล้วก็ได้ช้างไปบ้างนิดหน่อย ได้บอนสีแล้วก็ได้ช้างไป เจอนพเก้าแล้วเนี่ยดูอ่ะเขาก่อนอีตาคนนี้เนี่ยโอนเงินฉันหมดบัญชีวันนี้แกก็มาเหมาฉันหมดบัญชีอีก มามามาไป มาพูดจากใจจริงเดี๋ยวรถเข้ามาเดี๋ยวตามไปส่งเลยดีกว่าไป ไปพ่อค้าใจดีมาก ไปไปไปกลับแล้ว
บังคับลูกค้า
ไปไปไปกลับแล้ว มามา จ่ายเงินครบแล้วนะ ไปไปไป หวัดดีจ้ากลับแล้วพ่อค้าร้านนี้เขาเอาตังค์หมดอีกแล้ว
อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวเขากระทืบ
เนี่ยร้านนี้เอาเนี่ยรถเดี๋ยวเอา เอาวางตรงนี้แหละ
ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมามามาเอามา มา
เอออันนี้หนูทำกันเองเอาว่า
มา เพราะที่บ้านไม่มี
โหหายากค่ะ ไม่ใช่มี
แล้วไอ้นี้ไอ้นี่ป่ะไอ้
เอาต้นไหนหยิบมาเลยเดี๋ยวถูกๆให้
อันนี้ไอ้นี่ใช่ป่ะ
อะไรนะปลาบู่ทองค่ะ
ปลาบูทองเหรอนึกว่า
ปลาบู่ทองด่างนะนู่นป้ายด่าง เนี่ยต้นเดียวกัน
ไหน
นี่ไงหยิบยกขึ้นมานี่ก็ใช่
ขอบเนี่ยขอบขอบ
ไม่เอาจะไปยกให้ดู
เนี่ย
ใช่ปลาบู่ทองด่างนะ
ต้นเท่าไหร่ปลาบูทอง
คิดแค่สองร้อยธรรมดาขายอยู่ถ้าด่างก็คือสี่ร้อยห้าร้อยแล้วต้นนี้เนี่ย
สองร้อยค่ะ เอาตูนหัวไปหมดเลยปะ
หยิบอีกได้
ไม่หยิบแล้วกลับแล้วแค่นี้นะครับ กลับดีกว่าเงินหมดแล้ว